สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้เป็นภาพรวมชีวิตและความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนหรือเมถุนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมิถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการที่ ไอ ดี ไลน์ ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ไม่ต้องหดหู่นะคะ ไม่ต้องท้อใจนะคะ ต้องบอกว่าชีวิตไม่สิ้นเนี่ยเราก็ต้องดิ้นกันไปนะ ตอนนี้ชีวิตของเราก็ดำเนินผ่านมาจนถึง จะปลายปีจะสิ้นปีแล้วนะคะ อีกสองเดือนก็หมดปีแล้ว ก็ต้องบอกว่าคุณเองก็เป็นคน เก่งคนหนึ่งนะคะ ที่ผ่านบททดสอบอุปสรรคอะไรมาก็สามารถยังเอาตัวเองผ่านพ้นมาได้แล้วก็รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่เรายังมีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืนหยัดมาได้ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ขอให้คุณเนี่ยระวังในเรื่องราวของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเนี่ยนะคะ ถ้าเรามัว ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร หรือมีเรื่องอะไรกับใครในช่วงนี้นะแตกหักได้เลยนะคะ ไม่ควรเผชิญหน้านะคะ แล้วก็ไปปะทะอะไรนะ จะทำให้เราเนี่ยจะเสียเปรียบนะคะ ก็ พยายามใช้สติเยอะๆนะคะ ปล่อยวางนะคะ ปรับ balance สมดุลจิตใจของตัวเราค่ะ ใครจะอะไรยังไงไม่รู้ล่ะ เราประคองใจของเราไว้ให้ดีที่สุดนะคะ เดือนนี้จริงๆด้วยภาพรวมของการงานของคุณมีเกณฑ์ขยับขยายต่อยอดเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ มีโอกาสจังหวะช่องทางเข้ามาขอให้ตั้งใจทำงานให้มากๆนะคะ พฤศจิกายนห้ามอินดี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่จะปรับเปลี่ยนงานใหม่นะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นงานเนี่ยที่ส่งผลค่าตอบแทนที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้นะ ถ้าถามว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่เดือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ อย่างมั่นคงนะคะ เป็นลักษณะเหมือนเราเนี่ยนกน้อยนะคะ ทำรังแต่พอตัวค่ะ แต่ถือว่ามากินเงียบๆนะคะ มาแบบเรียบๆเงียบๆ เดือนนี้ถ้าเรามีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ไม่ต้องไปโชว์ใคร ไม่ต้องอะไรใครนะ อยู่ในเซฟเงียบๆของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าเราแบบไปทำเอาตัวเองไปล่อเป้ามาก มันอาจจะมีพลังงานของความอิจฉาริษยาอะไรต่างๆเข้ามาได้นะคะ ดังนั้นพยายาม แบบเราแบบมีอะไรดีๆ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปของเราเนี่ยแหละค่ะ หรือไม่งั้นถ้าเราไป เอ่อพูดเยอะหรืออะไรเยอะอาจจะมีคนมาปาดหน้าเค้กเราไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยก็ได้นะพยายามปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆปรับสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราอยู่นะคะบางคนอาจจะเดินทางบ้างท่องเที่ยวบ้างนะคะถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตาค่ะเพื่อเป็นเทคนิคเสริมดวงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าชาวธาตุลมเนี่ยมิถุนเป็นชาวธาตุลมนะบางทีการอยู่นิ่งๆมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนดวงเราหยุดนิ่งดังนั้นเราต้องไปนู่นไปนี่บ้างนะคะถ้าใครที่ทำงานอยู่การค้าขายธุรกิจส่วนตัวถ้าช่วงนี้ดูเงียบๆอยู่ออฟฟิศอยู่ตลอดเวลาดูมันเงียบๆเราต้องทำไปนู่นไปนี่บ้างอะนะเหมือนเดินทางบ้างรับรองว่าจะเหมือนกับเราจะไปเนี่ยมันจะงานจะเข้าลูกค้าจะมาเต็มที่เราอยู่ standby ตั้งนานไม่มีใครมาอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างนะจะดีค่ะแล้วก็ทำบุญนะคะเคล็ดลับเสริมดวงอีกด้านหนึ่งก็คือทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ค่ะเพราะเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็จะได้มีคนเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเราบ้างนะคะนี่แหละค่ะส่วนที่จะให้ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือเจริญสตินะคะทำสมาธิสวดมนต์นะคะเจริญสติวิปัสสนานะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีค่ะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวเกี่ยวกับพวกธรรมชาติด้วยนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญทำกุศลกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าชาวมิถุนความรักก็อยากมีนะคะแต่อยากมีเงินมากกว่าค่ะก็เลยรู้สึกว่า เงินเนี่ยถึงจะไม่สำคัญนะแต่น่าจะสำคัญกว่าความรักดังนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับหาเงินนะคะทำงานนะคะแล้วก็โฟกัสกับจุดตรงนี้มากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่ามันมีแรงบางอย่างหรือเซนส์บางอย่างบอกคุณว่าถ้าช่วงเนี่ยสองเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเนี่ยถ้าคุณขยันนะคะหรือว่ามุ่งกับเรื่องของการงานรู้สึกว่าจะมีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาด้วยละค่ะส่วนถ้าเรื่องของความรักช่วงนี้เก๋ว่าคุณค่อนข้างปล่อยชิลนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะคุยได้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยเอามาเป็นสาระเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีพลังงานว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆนะคะแวะเวียนเวียนวนกลับคืนมาก็ได้คนที่บางทีคุณก็แอบนึกถึงแอบคิดถึงนะคะคนที่เคยคุยคุยกันแล้วอยู่ดีหายไปอ่าหรือตอนแรกเหมือนกับทำมาเหมือนจะมาจีบคุณแอลคุณนะแล้วอยู่ดีๆแบบเราก็พยายามประไวคุยในทางเพื่อนนู่นนี่นั่นนะเพราะเราก็ต้องเหมือนกับดูเชิงกันไปแต่มันมีมีบางจุดที่เงียบหายไปนะคะต้องบอกว่ามีพลังงานเหล่านั้นจะติดต่อกลับมาด้วยนะคะหรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะถูกโฉลกกับคนในวัยใกล้ๆกันนะคะหรือว่าเป็นสังคมกลุ่มเพื่อนนะคะหรือพวกเพื่อนเก่ามิตรเก่าเข้ามาหาคุณด้วยก็ได้แต่ไม่ได้เข้ามาในทางเพื่อนอย่างเดียวรู้สึกจะมีพลังงานถึงความสนใจคุยมากขึ้นหรือส่งแมสเซจส่งสารอะไรเข้ามาสู่ชาวมิถุนด้วยละค่ะสำหรับท่านที่มีความรักนะคะต้องบอกว่าความรักถือว่าแนบแน่นนะคะใครที่รอคอยข่าวเรื่องบุตรอยู่นะคะต้องมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยหรือมีขยับขยายในเรื่องราวของ การมีมี plan ที่จะคุยกันเรื่องของอนาคตนะคะการแต่งงานมั่นหมายขยายครอบครัวเนี่ยนะคะในช่วงเวลานี้เพียงแต่ขอให้เดือนนี้เหมือนที่บอกพฤศจิกายนระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะถ้าคุณไม่อยากแตกหักกับใครหรือไม่อยากเสียใครไปเดือนนี้ต้องพยายามพูดดีๆกันเอาไว้ประนีประนอมรอมชอมนะคะเพราะมันมีโอกาสของการคืนดีกันด้วยนะใครผิดอกผิดใจอะไรกับใครนะคะต้องบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับมาคืนดีกันดีไม่ได้แปลในเรื่องความรักอย่างเดียวเพื่อนฝูงแล้วเดือนนี้พฤศจิกายนอาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณได้เจอเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะคะมีโอกาสกลับมาเจอกันนะคะเฉลิมฉลองมีความสุขนะคะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ